เพราะมัวแต่หลอกตัวเองว่าเขายังรัก ก็เลยอกหักอยู่ร่ำไปใช่ไหมคะ EP นี้ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องความรักแต่อย่างใดค่ะ โตแล้วใครเขาคิดเรื่องความรักกัน ทุกวันนี้เขาคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเองรวยกันต่างหากล่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันนะคะ คนรวยกับคนจน คุณคิดว่าเขามีอะไรที่แตกต่างกัน ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือเขามีความคิด อาจจะมีคนแย้งขึ้นมาว่าไม่จริงอ่ะ เป็นเพราะต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน คนรวยเกิดมาก็มีเงิน มีทุน มีพ่อแม่ที่ร่ำรวย มีทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตเขาก็เลยประสบความสำเร็จ ซึ่งถ้าจะคิดในแง่นั้นหมายความว่าเราก็จะไม่มีทางรวยอะสิคะ เพราะเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่จริงๆแล้วถ้าคุณได้ลองศึกษาชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน เขาก็ไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะ บางคนมีชีวิตติดลบ บางคนก็มาจากศูนย์ บางคนก็มาจากครอบครัวที่จนมากๆ เหมือนอย่างสตีฟ จ็อบส์ เราก็รู้ว่าในวัยเด็กของเขา เขายากจนแถมยังถูกทอดทิ้งด้วย นั่นคือชีวิตมาจากศูนย์ แต่ทุกวันนี้เขาเป็นยังไง เขากลายเป็นเศรษฐี เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่เราก็รู้จักใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจาก mindset หรือเกิดมาจากความคิดล้วนๆค่ะ บางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ว่างานวิจัยของชาวญี่ปุ่นที่ศึกษาด้านสมองมากกว่า 45 ปีพบว่า 99% ของสิ่งที่สมองของคนเราเชื่อว่าถูกต้องนั้น ล้วนคือภาพลวงตา อย่างเช่น ไม่มีเงินเก็บ ตกงาน ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างเป็นผลมาจากภาพลวงตาที่สมองของเราสร้างขึ้นทั้งสิ้น มนุษย์บนโลกจะมีอยู่2ประเภทค่ะ ก็คือคนที่สร้างภาพเชิงลบ และอีกกลุ่มคือคนที่สร้างภาพเชิงบวก คนเราส่วนใหญ่จะถูกกับดักของการสร้างภาพเชิงลบ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเนี่ย มันไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น และหลายคนก็เชื่อไปแล้วว่า โอ้ คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก ทั้งที่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างสมองของเรารู้ ที่สมองเรารู้สึกเป็นเพียงภาพลวงทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเลือกให้ได้ว่า ภาพลวงนั้นเป็นเชิงลบหรือว่าเป็นเชิงบวก หากเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เหมือนกับการถอดเอาหน่วยความจำเชิงลบออก แล้วก็แค่ใส่หน่วยความจำเชิงบวกเข้าไปแทนเท่านั้นเอง มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็อธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ หนังสือเรื่องหลอกสมองให้ลองคิดกลับด้าน โดยเขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารสมองหรือว่า Super Brain Training SBT ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับบริษัทชั้นนำในญี่ปุ่น ซึ่งพอลองดูสรุปเนื้อหาจะพบว่าเรื่องที่น่าสนใจที่บอกเราได้ชัดเจน สิ่งที่เราคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าจน คำว่าฉันทำไม่ได้ คำว่าอุ๊ยคนอื่นเขามีต้นทุนชีวิตดีกว่า หรือคำอะไรก็แล้วแต่ในด้านลบ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราคิดไปเองทั้งนั้น มันเป็นพลังงานด้านลบที่เราหยุดอยู่กับที่ มันไม่ทำให้ชีวิตของเราไปต่อ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่เราจะรวยสักทีคะ งั้นลองมาดูค่ะว่าแล้วถ้าอยากรวยเราต้องทำยังไง ข้อที่1ค่ะเราทุกคนมีศักยภาพทางกายเต็มเปี่ยมเท่ากัน ตอนเป็นเด็กเราล้มลุกคลุกคลานกันมาเป็นร้อยครั้ง แต่ก็ยังลุกแล้วก็ยืนพยายามเดินใหม่ทุกครั้งที่ล้มลงไป ในที่สุดเราก็บรรลุเป้าหมายแล้วก็เดินได้ คำถามก็คือความรู้สึกนั้นมันหายไปไหนคะ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่ ความรู้สึกที่บอกว่าพอล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกล้มแล้วลุก หรือเราจะเห็นเด็กทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆแล้วพอเราโตขึ้นมาทำไมเราถึงไม่เป็นกลับไปเป็นเด็กคนนั้น เด็กคนที่ทำอะไรซ้ำๆโดยไม่รู้สึกย่อท้อ เด็กคนที่ทำโดยไม่รู้สึกว่า ฉันล้มหลายครั้งแล้วยังต้องลุกอยู่เรื่อยๆ ทำไมไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ข้อที่2ค่ะ สมองจะรู้สึกสุขหรือทุกข์เพราะการทำงานของอะมิกดาลาในสมองของเราเมื่อสมองได้รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอกจะหลั่งสารสื่อประสาทก็คือโดพามีนที่จะมีฤทธิ์คล้ายๆกับมอร์ฟีนออกมาทำให้ตื่นตัวและก็กระฉับกระเฉงและเมื่อสมองอยู่ในสภาวะสุขก็จะเกิดความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรบางอย่างดังนั้นก็จงหมั่นชมคนในครอบครัวให้สมองของเขาได้หลั่งสารโดพามีนออกมามันจะทำให้พวกเขามีความสุขแล้วก็คนที่เขามีความสุขคนที่ประสบความสำเร็จเขาเริ่มจากคนทำให้คนในครอบครัวหรือทำให้คนรอบข้างเขามีความสุขได้ก่อนเมื่อคนรอบข้างมีความสุขก็จะส่งผลความสุขกลับมาที่เราด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราถามตัวเองหรือได้รับการถามจากคนอื่นว่าทำไมถึงทำไม่ได้อะเรื่องแค่นี้ง่ายๆทำไมทำไม่ได้สมองมันจะส่งแค่ข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผลว่าการทำไม่ได้มันจะส่งออกมาโดยที่มันรับข้อมูลซ้ำๆว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าหากถามตัวเองหรือได้รับการถามว่าทำอย่างไรถึงจะทำได้ล่ะสมองจะสร้างข้อมูลใหม่เพราะมันจะได้ยินคำว่าวิธีที่ทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ มันจะส่งข้อมูลออกมาในทางย้อนกลับกลายเป็นว่าเราจะทำมันได้ วิธีการหลอกสมองข้อที่3สำหรับคนที่อาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือคนที่ทำงานเวลาที่เจอเรื่องแย่ๆเจอเจ้านายดุหรือว่าเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็อาจจะคิดในหัวว่าโอ้โหทำไมฉันโชคร้ายจังเลยฉันต้องไปเสริมดวงที่ไหนก็จะเกิดภาพลวงที่ไม่ดียิ่งเป็นแบบนั้นก็จะยิ่งทำให้เราไม่ชอบเจ้านายหรือไม่ชอบเพื่อนร่วมงานของเรา กลายเป็นว่ามันแย่ตามกันไปหมด แต่สิ่งที่เราควรทำเราจะต้องมองว่า อ๋อ งั้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง อ๋อ งั้นฉันก็จะต้องทำงานให้เก่งขึ้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับที่เจ้านายตำหนิฉัน ขอบคุณนะเพื่อนร่วมงานที่ไม่ช่วยงานฉัน เพราะมันจะทำให้ฉันได้ช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น นี่เป็นการคิดกลับด้านค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คนที่ต้องการสร้างพลังบวกให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ทุกครั้งก่อนนอนต้องอย่าคิดในสิ่งที่เป็นเรื่องลบ หรืออย่ามองในด้านที่ไม่ดี ให้บอกตัวเองทุกครั้งก่อนนอนว่า วันนี้ตัวเองโชคดี ให้ขอบคุณตัวเอง คนรวยไงคะ เขาถึงได้มีการโปรแกรมจิตทุกคืนของตัวเองก่อนนอน อย่างในช่องนี้ครูเก๋ก็ทำโปรแกรมจิตหรือว่าเสียงสั่งจิตเอาไว้นะคะ อยู่ในอีก playlist หนึ่ง ถ้าใครสนใจจะฟังทุกวันก่อนนอนก็ได้นะ มันจะเป็นการช่วยหลอกสมองให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ในข้อที่ 5 วิธีที่จะมีสมองเชิงบวกอยู่เสมอแม้กระทั่งว่าเราจะต้องเผชิญกับเรื่องต่างๆ แต่ถ้าเรารู้จักสร้างภาพลวงที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถปรับสมองได้ สามารถปรับความเชื่อของเราได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกไม่เชื่อ ถ้าเรารู้สึกต่อต้าน ถ้าเราไม่พยายามที่จะปรับ mindset หรือปรับความคิดของตัวเอง ให้มองสิ่งต่างๆในด้านที่ดี มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากเช่นเดียวกันค่ะ วิธีหนึ่งให้เราลองสร้างคำพูดเป็น keyword ขึ้นมาในสมองหรืออารมณ์ของเรา อย่างเช่นคำว่าขอบคุณ ขอบคุณนะที่สร้างอุปสรรคขึ้นมาให้ฉันฝ่าฟัน ขอบคุณนะที่ฉันเป็นคนมั่นใจในตัวเอง ขอบคุณนะที่ฉันรู้สึกสนุกสนาน ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ แนวคิดอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของการหลอกสมองทั้งนั้นเลย หรือพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นโปรแกรมจิตนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราพอจะมีแนวทางอะไรที่จะทำให้สมองของเรานี่เปลี่ยนไปในทางคิดบวกได้บ้างไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวครูเก๋มี 5 วิธีนะคะ วิธีแรก อย่าหลงเชื่อความคิดวูบแรก เมื่อเราได้สัมผัสการส่งข้อมูลมายังสมองเนี่ย เราต้องเชื่อมโยงข้อมูลกับประสบการณ์เดิมที่เราเคยเกิดขึ้นใช่ไหม ดังนั้นเราจึงรู้สึกกับบางสถานการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงหน้า บางคนก็จะรู้สึกว่าเกิดความเข้าใจผิดอย่างเช่น เห็นคนที่เขามีเงิน เห็นคนที่เขารวย ความคิดวูบแรกก็จะตัดสินไปแล้วว่า โอ้ เขารวยมาตั้งแต่พ่อแม่ละมั้ง อุ้ยเราพยายามแค่ไหนก็เป็นไม่ได้แบบเขาหรอก ถ้าแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อความคิดวูบแรกค่ะ ข้อที่2 ให้เราเชื่อว่าความคิดของเรามีพลังวิเศษ เราจะสัมผัสกับข้อแรกเมื่อตัดสินใจว่าทำไม่ได้ ก็ต่อเมื่อสมองเราปลดปล่อยสารด้านลบบางอย่าง บางคนปล่อยสารด้านลบออกมา พอเจองานบางอย่างก็จะรู้สึกว่าโอ้ยาก ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ มันก็จะขัดขวางความคิดด้านอื่น ทำให้ด้านอื่นหยุดพัฒนาหรือหยุดทำงานทันที เพราะสมองมันจะเชื่อไปแล้วค่ะว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้าม ให้คุณคิดแง่บวกเลย คิดว่าทำได้ สมองจะปล่อยสารที่กระตุ้นให้เราคิดว่าเราอยากทำ เราพยายามที่จะทำ สิ่งที่คิดสุดท้ายแล้วเราจะทำมันได้ค่ะ ข้อที่3ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดความคิดลบ ความสุขของเรามันจะหมดไปทันทีนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่าชีวิตเขาไม่มีความสุข ลองคิดดูว่ากับการที่จะต้องทำอะไรสักอย่างที่เราฝืนใจ หรือทำในแบบที่ตัวเองไม่อยากทำ ทำทั้งๆที่ใจคิดอยู่ตลอดเวลาว่าโอ๊ยไม่อยากจะทำรวยไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก นั่นมันบั่นทอนความสุขในตัวเองไปจนหมด แล้วแบบนี้ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ฝึกลองหลอกตัวเองดูบ้าง วันนี้เราอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่เราต้องจินตนาการว่าเราต้องไปให้ถึง เราต้องทำให้ได้ สักวันหนึ่งเราจะต้องอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้ การหลอกตัวเองไม่ใช่การเพ้อฝัน แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรามีเป้าหมายยึดเหนี่ยวที่เป้าหมาย ให้เรามีแนวทางที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ถ้าเราติดอยู่กับความคิดล้มเหลว ชีวิตเรามันก็จะไม่ก้าวไปไหนสักทีค่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 สั่งสมองให้ปรับนิสัยใหม่ การใช้วิธีการหลอกสมองก็จะช่วยปรับนิสัยและพฤติกรรมของเราให้ใกล้เคียงกับคำว่าสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราเชื่อว่าเราทำแล้วเรามีความสุข นิสัยของเราก็จะกล้าเสี่ยงกล้าเปลี่ยน พฤติกรรมของเรามันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะ ที่สำคัญเวลาที่เราเจออุปสรรคอะไร แทนที่เราจะคิดว่าเราจะท้อ ให้เรามองว่านี่มันเป็นอีกขั้นหนึ่งที่เราใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้เร็วขึ้นค่ะ โอ้โห ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าข้อมูลเหล่านี้มันไร้สาระหรือเปล่า จริงเหรอ คนเราจะหลอกสมองให้รวยได้เหรอ มันจะเปลี่ยนความคิดได้เหรอ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณยังมีความคิดที่ยังติดลบอยู่ และนั่นก็บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นอุปสรรคข้อหนึ่งที่จะบอกว่าทำไมชีวิตคุณถึงยังไม่รวย หรือทำไมชีวิตคุณถึงยังไม่ประสบความสำเร็จสักที ในทางตรงกันข้าม คนที่เขาคิดว่า อุ๊ย ข้อมูลนี้มันดีจังเลย ข้อมูลนี้มีประโยชน์นะ ฉันจะลองปรับดู ฉันจะลองทำตามดู เชื่อเถอะค่ะ ในเวลาอีกไม่นาน ถ้าคุณลองได้ลองทำแล้ว คุณลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะว่า โอ้ ลองทำแล้วค่ะ รู้สึกดีขึ้นจริงๆ ลองทำแล้ว รู้สึกชีวิตก้าวมาอีกขั้น หรือลองทำแล้วประสบความสำเร็จในด้านไหน ก็ลองมาบอกกันไว้ได้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแบบนี้เอาไว้ให้ทุกวัน รวมถึงโปรแกรมจิตก็มีให้ด้วยนะคะ ใน playlist โปรแกรมจิต เพราะฉะนั้นครูเก๋ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ support กำลังใจให้กันด้วยการเข้ามากดติดตามค่ะสำหรับวันนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ